ระยะสามนะคะ ระยะสามมีทั้งหมดสองสีด้วยกันเห็นไหมคะ คือเหลืองเข้มกับเหลืองเข้มมาก ระยะ สาม เอ นะคะ ระยะ สาม เอ จะอยู่ค่า จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ค่ะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า นะคะ เขาเรียกว่าเป็นระยะ สาม เอ และถ้าเกิดว่าเป็นระยะ สาม บี นะคะ จะอยู่ที่ต่ำกว่า สี่สิบสี่ ก็คืออยู่ในช่วง สามสิบ ถึง สี่สิบสี่ ด้วยกัน สามสิบ ถึง สี่สิบสี่ ด้วยกันนะคะ ดูในช่วงข้างในนี้เห็นเป็นสีออกเขียวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็สีเหลือง สามสิบ ถึง สี่สิบสี่ นะคะ คือระยะ สาม บี เห็นไหมคะ ระยะ สาม บี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะ สาม เอ จะอยู่ที่ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเก้า ทำไมรินถึง มาเน้นย้ำในเรื่องของระยะสาม เพราะจริงๆแล้วระยะสามเป็นระยะที่บอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยปล่อยปละละเลยในการดูแล บางคนคิดว่าอุ๊ยระยะสาม สี่ ห้า อีกตั้งสองระยะแน่ แต่พอมาดูค่า จี เอฟ อาร์ ค่ะ ปรากฏว่า ค่าไตของคุณอยู่ที่ สามสิบ นั่นหมายความว่า ระยะ สาม บี ปลายอีกนิดนึงจะเข้า สี่ แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้มีความซีเรียสที่แตกต่างกันในการดูแลอาหารนะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่เจอ สาม เอ นะคะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ยังอยู่ระยะต้น ยังอยู่ระยะต้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณหลุด ลงมาถึง สาม บี สามสิบถึงสี่สิบสี่ บอกเลยว่าต้องซีเรียสเท่ากับระยะ สี่ แล้วค่ะ จากการคุยกับลูกค้ามาจำนวนมาก พบว่าคนที่อยู่ในระยะ สาม บี ค่ะ ก็จะคิดว่าตัวเองอยู่ในระยะ สาม แล้วก็ปล่อยปละละเลยค่ะ ไม่ถึง สาม เดือนนะคะ ในรอบการตรวจครั้งถัดไปที่คุณหมอนัดเนี่ย ปรากฏว่า ไปเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือระยะ สี่ ปลายค่ะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ในระยะที่อันตรายขนาดไหนนะคะ คุณก็จะไม่ซีเรียสในการดูแลตัวเอง ระยะ สาม ให้มาดูนะคะว่าคุณอยู่ใน สาม เอ หรือ สาม บี เพราะความซีเรียสแตกต่างกันค่ะ ถ้าคุณอยู่ในระยะ สาม บี ให้คิดเลยนะคะว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะ เข้าระยะ สี่ แล้วค่ะ ระยะ สาม บี บางท่านนะคะ ที่รินเจอก็จะมีอาการบวม อาการคัน อาการเหนื่อย อาการเพลียแล้ว กลุ่มเหล่านี้นะคะ ถ้ามีอาการแบบนี้ร่วมด้วยเนี่ย แล้วยังไม่คุมอาหารนะคะ ก็จะเกิดอาการ ที่จะเขาเรียกว่าเป็นระยะ สี่ แล้ว เอ่อ ต้องไปฟอกฉุกเฉิน หรือว่าฟอกที่คอเนี่ยนะคะ ฟอกฉุกเฉินก่อน หลายๆท่านที่เจอนะคะ ดังนั้นเราเมื่อรู้ว่าเราเป็นไตระยะสาม เราต้องรู้นะคะว่าเราอยู่ใน stage ของ สาม เอ หรือ สาม บี stage หรือระยะของโรคนะคะ บ่งบอกถึงความซีเรียสในการที่คุณจะต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะ อยู่ในช่วงที่คุณจะต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ